ปกติเขาไม่ได้มานะคะเขาขอมาด้วยค่ะ ใช่พ่อหม่ำอายุเท่าไหร่ฮะ
60
เฮ้ย
60
ไม่เหมือนเลย
40
นั่งเลยนั่งเลย
ปลาแล้วก็มีส้มตำมีไข่ต้ม
วันนี้พี่หม่ำทำให้กินเลยเหรอ
เราทำให้กินเลย
ต้องเรียกว่าพี่หรือน้ำหม่ำ
เรียกลุง
คำถามคือมันจะเถิบไปไหมนะ
ไม่เรียกลุงก็ได้
ลุงหม่ำ
เรียกว่าลุงดีกว่า
ไม่คำถามคือเฮียจะเถิบไหมนะ
นั่งใกล้พี่เขา
อ่ะไม่งั้นเฮียนั่งเลย
ขวางคลองเลย
อะไรต้องนั่งใกล้
โอ้ดู คือสนิทที่เจอเลยพ่อหม่ำ
นั่งด้วยกันค่ะ
ดูหน้าเขาดิเขาบอกมึงเอากี่กล้องวันๆมึงเอากี่กล้อง
จริง
ให้พี่ได้เลยโอ้โหจะให้ทายเท่าไหร่
ให้คุณพ่อถ่าย
นี่
โอ้ยถูกต้องค่ะ หนูดูจริงชิงล้านตลอดเลยอ่ะ
จริงคือผมแบบของพี่แล้วชีวิตเนี้ย
ทุกสี่ทุ่มหนูต้องมานั่งรอ
ทุกอะไรนะ
สี่ทุ่ม
4 ทุ่มนะ
ต้องมานั่งรอแล้วว่า
รออะไร รออะไร
ตี 10มั้ง
บ้าน
มีคนอื่นพับขึ้นมาเป็นซิกแพคโบพับขึ้นมาเป็นโดนัท
ไม่โต๊ะสนุกใหญ่มาก
คือโต๊ะสนุกเลยอะ Netflix
ใครจะคิดอ่ะ เคยดูชิงร้อยชิงล้านเราได้มาบ้านเขาอ่ะ
ยุคระเบิดเถิดเทิงอะ
เออ โอ้โห สภาพนี้ ลูกเข่าแตกลูกนั่งเงี้ย
พี่มา
เก้าอี้มาเก้าอี้มา
พี่มาช่วยด้วย
กูว่าพวกมึงกลับบ้านไปก่อนนะ
เอิงเอิงเอิงจะเอิงเอ้ย ชาวันนี้มาดูบ้านพี่มัม จะบอกว่าชอบพี่มาก เฮ้ย แม่แซ่บๆจ้ะแซ่บๆจ้ะไม่มันเหมือนปลาร้าไหอ่ะ
อ๋อใช่มีตัวด้วยค่ะ
โอ้ใช่ไหมนี่เห็นไหม เป็นนักชิมของจริง